หนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเราแอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับผม เย้แนะนำตัวดีกว่ารู้จักพี่บิลลี่แล้วกัน
ครับผมสวัสดีครับผมบิลลี่พัชนนท์นะครับรับบทเป็นพี่เหนือครับผม
อ่า
ครับ สวัสดีครับ ผม Seng_wichai นะครับผมรับบทเป็นโต๊ะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเจสุวพงศ์นะครับผมรับบทเป็นพี่เทพนะครับเป็น co-producer ครับ
สวัสดีค่ะฟรีนค่ะสโรชาจันกิมหะค่ะรับบทเป็นของขวัญค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเบกกี้อาร์มสตรองนะคะ รับบทเป็นฝนค่ะ
อ่านะครับผม
ค่ะวันนี้มาเข้ากองวันที่สองเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ถ่ายยากอะไรยังไงบ้าง
อ่าเอาคู่นี้ก่อนคู่นี้ก่อนคู่นี้
บอกว่า ตื่นเต้นถ้าตื่นเต้นเพราะว่าเราห่างหายจากการ ถ่ายทำไปประมาณกี่เดือนนะ
สองเดือน
โอ้สองเดือน
สองสองเดือนนะ
เกือบสามเลยนะสอง
เกือบ
ใช่ใช่ก็แบบว่าได้กลับมาแต่ว่าช่วงที่เราหายไปพวกเราก็ได้ทำการบ้านมากขึ้นเนาะ
สามเลยนะใช่ ใช่ครับ
ในการที่แบบจะเตรียมความพร้อมสิ่งอะไรที่เราผิดพลาดไปเราก็จะทำให้มันดีขึ้นใช่ใช่
ใช่ครับ ติดอ่า ใช่เช่นปุ๊บกินปกติกินเค้กก้อนเดียวกินเค้กสองก้อน
จัดไปห้าเลยฮะ
โอเคมาครับ
พี่ชีวินร้องไห้แล้วนะ
โอเคชุดใส่ไม่เข้านะ
เอาแล้วคุณอะไรคุณอะไรติดติดไงบ้างวันนี้
ครับผม ของผมนะฮะหลังจากที่ได้กลับมาก็รู้สึกว่าดีใจฮะได้กลับมาเจอพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยเพราะว่า
ครับ
อืม
เราได้ห่างกันไปแบบว่าสักพักเลยแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันเลยฮะแล้วพอได้กลับมารู้สึกว่าความรู้สึกหรือบรรยากาศเก่าๆที่ตอนนู้นเราเคยได้มาก็แบบว่าในห้องเวิร์กช็อปที่เรากลับมาเจอกันที่นี่
ครับ ครับ
อืม
มันทำให้แบบว่าได้รู้สึกว่าแบบหูมันดีแล้วมันก็แบบดีมากเลยคือทุกคนช่วยกันกันช่วยกันแนะนำคอยช่วยกันบอกใช่ฮะ
คิดถึงอ่ะ คิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคนใน
เลย feel
ใช่ครับ
กอง
คิดถึง
เดี๋ยวในคอนเสิร์ตช่วยกันกินครับนะครับ
ใช่
<laughs> กินของ
วันนี้แบบ
อ๋อ
ของอร่อยเรามีของอร่อยเยอะอาหารกองเราอร่อยครับ
อาหารกองที่นี่อร่อยมากคาเฟ่ก็อร่อยมาก
เราเราเลี้ยงดีครับ คิดคิดถึงอาหารกองนี้มากครับ
จริงจริงครับผมอ่ะคุณดูคุณดูเป็นไง
ใช่ อ่ามามาคนนี้คนนี้
หนู
ครับ
สาวสาวเป็นไงบ้าง
อ๋อ ตื่นเต้นอยู่แล้วก็มาเจอบรรยากาศเก่าๆที่
ตื่นเต้นนะ
ครับ
เราหายไปก็
อืม
ก็ที่หายไปก็จะมีการแบบว่าทวนบทแล้วก็เรากลับไปเวิร์กช็อปกันอี
อืม
อ่าใช่
กรอบ
ใช่
ใช่ใช่
รื้อฟื้นเออเกี่ยวกับการแสดงค่ะแล้วก็
ครับ
กลับมาเจอกันก็ทุกคนเหมือนเดิมเนาะแบบ
ทุกคนเหมือนเดิมครับ
แล้วก็ราบรื่นในการถ่ายค่ะเบ
ราบรื่น
ใช่ครับ
กกี้คะ
ส่วนหนูก็ความรู้สึกที่ได้ก็วันนี้ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็ดีใจที่ได้มาเจอพี่ๆทุก
อ่
อ่
คนได้กลับมา
า
า
สู่บรรยากาศ แล้วก็ จากที่กลับไปเรียนเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้ ก็กลับมาได้เข้า character หลังจากที่ไม่ได้เข้ามานาน
อืมอืมอืมใช่ใช่เพราะว่าหายจาก
อ่า
character ไป
สักพักหนึ่ง
สักพัก
ใช่
ใช่ใช่
เลย ค่ะ
ก็ต้องเหมือน
ใช่ครับ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
แต่สนุกมากๆเลยค่ะ
แต่
อ่
สนุกค่ะ
เพราะช่วงช่วงก่อนที่ปิดโควิดพวกเราถ่ายกันแบบ
า
ใช่เพราะว่า
ถี่เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเหมือนว่าซึมซึมซับ
ใช่
อืม
เอ่อ character ไปแล้ว
ไปหาอะไรดี
ไม่ได้ไปไหนไม่ไปไหน
อ่ะมาอยู่นี่มาอยู่นี่เออเหมือนตอนที่ถ่ายรอบแรกอ่ะเรา
โอเคฮะ
อืม
ซึมซับ character ไปแล้วใช่ไหมคะแล้วพอทีนี้เออเราห่าง
ครับ
character ไปก็
อืม
อ่ะ หาไม่เจอแล้ว character เรา
อ่าเราเรามาทวนกันใหม่มาทบทวนกันใหม่มาทบทวนกันใหม่ครับ
ใช่ ใช่ก็มามาทวนกันแล้วตอนนี้ก็รู้สึกลงล็อกเนาะกลับมา
กลับมาอยู่
ครับผม
แล้วใช่ค่ะ
ใช่
เป็นอย่างนั้น
ครับ
บอสบอส Saint_sup ไหมคะในกอง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเบกกี้เบกกี้
เดี๋ยว
เบกกี้
เออทุกคนมองแล้วแหละเบกกี้ลูกนี่ดูอะไรอยู่ลูก
ไม่ดุเลยค่ะน่ารัก
พี่ Saint_ ไม่เคยดุเลย
ไม่ดุ
อ่าโอเคโอเค่ฮะ
ใช พี่ Saint_ ไม่เคยดุ
แต่ว่าพี่พี่ Saint_ เขาคอยแนะนำเพราะ
อ่า
ใช่
ครับ
ว่าพี่ Saint_ ก็เป็น
เป็นคำแนะนำ
ผู้อาวุโสของพวกเรา
อ่าใช่
ไม่ใช่อายุนะ ไม่ใช่อายุไม่ใช่
ประสบการณ์
พี่บิลลี่ถ้าพี่บิลลี่พูดอายุอ่ะ พี่บิลลี่
แค่ด้วยทำไม
แต่แต่ถ้าบอส Saint_ ไม่อยู่ตรงนี้จะตอบว่าดุไหม
อ่าหันมาทางนี้เลย
อ่าเราว่าเมื่อวันก่อนมีเล่นซีนหนึ่งเล่นด้วยกันเขาบอกผู้กำกับบอกว่า
ไม่ดุครับไม่ดุจริงๆอ่า อ่า
บิลลี่บิลลี่ชี้หน้า Saint_ เลยนะแบบเหมือนจะด่า Saint อ่ะพี่บิลลี่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็เดินไป
เดี๋ยวผมโดนหักเงินเดือนนะไม่ได้หรอกแซวแซวแซวครับผมแซวแซวไอ้คือบอสบอสของเราคือไม่ดุเลยเพราะแต่ว่าแต่ว่าคือบอสของเราจะมีจะมีในมุมการทำงาน
โอเคโอเค ครับ อืม
ทำงานกับเวลาพักเนาะ
เนาะ เราจะได้เห็นใน charac ไม่ใช่ดิเป็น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 รูปแบบในการทำงานของเขาเขาจะมีความแบบ
ครับ
เข้มงวดแล้ว
จริงจังเวลาทำงานจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
strict อะไรอย่างนี้แต่ว่าเพื่อให้พวกเราออกมาดีอ่ะใช่ใช่ประมาณ
ใช่ครับเข้มงวดครับงวดนี้น่าจะออก
เข้มงวด
เอเฮ้ย
เลข
อ่ะ
คนละงวดนะ
ไม่ใช่เอาคนละงวดนะฮะ
เตรียมแล้วนะเตรียมแล้วนะ
โอเค
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
จางกันบ้างใช่ไหมกองนี้จริงจัง
จริงจังครับ
จากที่เห็นสัมภาษณ์ก็จริงจัง
คือเวลาเล่นอ่ะไม่รู้แต่เวลากินอ่ะจริงจังครับ
ใช่ครับ
ก็เหมือนไม่รู้เดี๋ยวให้กินอ่ะนะ
ตามบอสตามบอสเดียวเลย
เวลาเสร็จกิน
เธอหิวหรือเปล่า
เอออาจจะหิวอ่ะโอเค
ถึงอ่ะตอนนี้เราคู่กันใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้างคะได้กลับไม่ได้มาคู่กันในเรื่องนี้
การแสดงคู่กัน
อ่า
ต้องต้องบอกว่าคือเราก็ เคยเจอกันมาก่อนแต่ว่าเราเคยเคยไป cast ซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วก็เราได้เข้าไป เล่นซีนด้วยกัน
ลองบทด้วยกันของบท
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เจอกันแล้วก็ได้ได้มาเจอกันซีรีส์เรื่องนี้ต้องบอกว่าตอนที่มาเจอครั้งแรกผมตกใจมากเพราะว่าเหมือนว่าเอ้ยเราได้กลับมาเจอกับคนที่เราเคยเข้าห้อง cast ด้วยกันอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันมันเป็น เวลาเวลาที่ดีอะไรหรือเปล่ากันหรือเปล่าที่แบบว่าที่ที่ได้เจอกันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ โอเค
ใช่ครับของผมก็
ใช่
รู้สึกว่าตั้งแต่เจอพี่เขานะฮะรู้สึกว่าพี่เขาเนี่ยมีความเป็นผู้นำและดูอบอุ่นแล้วพอ
อืม
เราได้ใช้เวลาอยู่กับพี่เขามาแบบว่าเวิร์กช็อปกันเนาะต้องมีการลงบทลองเข้า character เรารู้สึกว่าความรู้สึกแรกที่เรารู้สึกกับพี่เขาอะฮะมันคือความรู้สึกที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยฮะก็ยังรู้สึกทุกวันนี้ว่าพี่เขาคอยเป็นผู้นำคอยบอกเราหรือว่าคอยช่วยเหลือเราตลอดเรายังรู้สึกว่าดีใจฮะที่ได้มาร่วมงานกับพี่บิลลี่
ไปแต่พาไปกินหมูกระทะด้วย
อ่าเอาจริงๆนะ
นะพวกนี้นะดีนะดีนะ
โคตรดี
ผมว่าเปลี่ยนบ้างแหละแรกๆอ่ะเห็นไม่แกล้งพี่เขาเลย
อ่า
หลังๆแกล้งพี่เขายับเลย
เริ่มสนิทกันก็แกล้งยับเลยฮะ
โอเค
ผมเริ่มไม่ทันน้องแล้วช่วงนี้ใช่ครับ
นะฮะอ่ะคู่นี้คู่นี้ครับ
เป็นไงฮะ
ทางคู่นี้บ้าง
คู่นี้เหรอในเรื่องก็เล่นเป็นเพื่อนกันค่ะแต่ว่าก็จะมีเอ่อความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนิดหน่อย
ครับ อ่า
<laughs> กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนิดหน่อยนะคะก็ ครั้งแรกที่เจอก็ตื่นเต้นแต่ว่าตอนนี้
อือหือ
ไม่ตื่นเต้นแล้วใช่สนิทกันไปแล้วแบบ
ไม่ตื่นเต้นแล้วไม่ตื่นเต้นแล้ว โอเค
คุยกันได้ทุกเรื่องเนาะเป็น partner ที่ดีต่อกันมากๆค่ะตอนนี้
ทำไมตอนแรกเจอน้องเขาตื่นเต้นนะครับ
ก็น้องเขาสวย
โอ้ย
อ่า
โอ้ย
เขาน่ารักใช่
น่ารั
แบบว่าจะจะคุยยังไงดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
เบกกี้เบกกี้
แบบว่า
โอเค
อ่ะเบกกี้
อ่าแม็กกี้ครับ
เบกกี้เป็นไง
ส่วนเบกกี้ก็เบกกี้เขินค่ะ แล้วก็
เขินฉัน
เขินแล้ว
ตอนนี้ก็เขินนะคะ
ตอนนี้ก็เขิน
เฮ้ยสวยค่ะ
โอเค ก็ตอนนี้ก็รู้สึกสนิทมากๆค่ะ
อ่า
แบบคุยได้ทุกเรื่อง ปรึกษาได้ทุกเรื่อง แล้วก็ ชอบชวนไปนู่นไปนี่ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ตอนนี้เริ่มแบบอืมไปนู่นกันไหมพี่ฟีนไปถ่ายรูปให้น้องหน่อยอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อโอเคโอเค
เออ
ใช่เป็นอย่างนั้นแล้ว
อ่า
แล้วในเรื่องเป็นยังไงคะเล่นเล่นด้วยกัน
เล่นเป็นเพื่อนสนิท
ใช่อ๋อสนิทสนิทแบบไหน
สนิทที่
ไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดดีกว่า
เฮ้ย
อ่า
สายตามี
อ่
ต้องรอติด
something นะ
า
ตามนะ
โอเค
สายตามี something
คะ
คือคือผมเชื่อว่าตอนนี้จริงๆแล้วแม็กกี้อ่ะอยากจะพูดนะแต่ว่าแบบภาษาอังกฤษเต็มหัวเลยพี่
อ๋อ ภาษาไทยไม่ออกค่ะ
หนูยังคิดภาษาไทยไม่ออก
เอาไม่ขนาดอังกฤษ
สามารถถามเป็นภาษาอังกฤษได้นะฮะ
ใช่ครับ
น้องจะคล่องมากถ้าถ้าตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษ
จ้า
ใช่
แต่แต่ทางเราไม่สะดวกค่ะ
อ๋อ
งั้น
ฮะ
อ๋อเดี๋ยวพี่เซนแปล
อ่าในมุมมองของ
ครับ
บอส Saint_sup ล่ะคะ เคมีของสองคู่นี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีมากครับจริงๆแบบว่าตรงกับ cast เลยที่เราแบบว่าเราเราวาง character เอาไว้ครับจริงๆก็แบบว่าตอนที่แบบว่าได้ทั้งสี่คนเนี่ยมาลงใน character ต่างๆเราเรา cast มาเราดูเออเราแบบเราเห็นมิติเราเห็นมุมมองหรือเราเห็นการว่าเอ้ยถ้ามาคู่กันแล้วก็เกิด moment นี้เกิดเรื่องราวนี้เกิดการแอบรักแบบนี้หรือเกิดการกระทำนี้มันจะทำให้มีความกลมกล่อมหรือทำให้เรารู้สึกรักกับตัวละครที่เขานำเสนอกันไปด้วยกันครับ
งั้นขอพูดถึงอีกคู่หนึ่งด้วยเนาะ
ครับใช่ครับตอนนี้อีกคู่หนึ่งติดอยู่นะครับจริงๆเราจะมีกันเยอะกว่านี้นะครับ
เยอะกว่านี้ครับ
แต่แต่แต่อีกคู่หนึ่งนี่คือแบบว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
ติดถ่ายอยู่
นะครับผมจริงๆคู่อีกคู่หนึ่งก็น่ารักครับคือจริงๆตัวละครสุดท้ายเลยนะที่เราแบบหากันเนี่ยก็คือคุณเฮง
อืม
อ่า
ใช่เพราะว่าโจทย์คือเราได้พี่บิลลี่ก่อนแต่คุณเฮงเนี่ยต้องสูงกว่าพี่บิลลี่
อ่า
ซึ่งคุณสูงเท่าไหร่แล้วครับ
เอ่อร้อยแปดสิบหกครับ
ตอนตอนที่แบบ
อ่า
research นะครับผมหาร้อยแปดสิบหกยากมากครับ <laughs> ใช่ครับเราก็ต้องแบบว่าเป็น character ที่แบบว่าเป็นเพื่อนกับเขาอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าแล้วก็มาอยู่กับข้าวเจ้าจะมีเคมีกันซึ่งก็น่ารักมากพอแบบมาอยู่รวมกันแล้วทั้งสามคู่เองนะครับผมจริงๆมีความน่ารักแต่เราไม่มีแค่สามคู่นะจริงๆเรามีมากกว่านี้อีกนะครับแต่อยากให้คนติดตามกันในซีรีส์ครับ
แอบหลงรัก
แต่ละคู่เหมือนสนิทกันมากขึ้นแล้วมันทำให้การทำงานการ
อ๋อ
acting ของน้องๆเนี่ย เราสบายใจไหมคะ Saint_sup ในการทำงาน
สบายใจขึ้นครับเพราะว่าพอน้องๆเหมือนกับแบบว่าเหมือนเหมือนแบบสนุกด้วยกันแล้วอะจริงๆเราเราสบายใจในเรื่องว่าเออน้องน่าจะกล้าเล่นกันเพราะว่าเริ่มสนิทกันตั้งแต่ตอนที่เวิร์กช็อปแล้วแหละเราเห็นว่าแบบเฮ้ยเขากล้าเล่นกันนะครับเขาเริ่มแกล้งกันเริ่มแบบว่าเออเริ่มเปลี่ยนจากใช้มือไปโอเคอย่าเลย
อย่าเรียกว่าแกล้งครับเริ่มเผาแล้วดีกว่าครับมันจะเริ่มเผาแล้ว
นะครับ ใช่ครับ แรกๆเราแกล้งด้วยคำพูดนะครับเราเริ่มใช้มือแกล้งกันแล้วนะครับผมเริ่มแบบแอบเอาของไปซ่อนเริ่มอะไรกันอืมนะฮะก็โอเคสบายใจเรื่องนี้นะครับสนุกแน่นอนเพราะขนาดแกล้งกันสนุกกันขนาดนี้แสดงละครกันต้องสนุกแน่นอนนะฮะ
อย่างตัวน้องๆแต่ละคน พอมาสนิทกันการแสดงกันอะไร
ใช่เป็นไงตั้งตั้งแต่สนิทกับพี่แล้วเป็นยังไงบ้าง
โฟลว์ขึ้นไหม
รู้เลยฮะว่าพี่บิลลี่นี่โดนแกล้งง่ายมากเลยครับคุณลุงเวลาคือจริงๆวันก่อนเนี่ยฮะมันมีเหตุการณ์ตอนที่เราเจอกันแล้วคุณลุงเนี่ยเพิ่งเสร็จจากกลับกลับมาจากทำงานฮะแล้วทีเนี้ย
เออ ครับ อ่า
พี่น้ำกับพี่โอ๊บแกนั่งเถียงกันอยู่
ครับ
และทีเนี้ยลุงแกเหนื่อยๆนั่งอยู่อีกที่เรียกลุงให้มานั่งตรงกลางเพื่อมาฟังเขาเถียงลุงก็มานั่งแล้วก็ฟังเขาเถียงกันไปเลยฮะ
อืม อืม
ก็คือลุงโดนแกล้งแบบ
นี่คือเมื่อก่อนจะเรียกผมว่าพี่บิลลี่พี่บิลลี่เดินผ่านก็จะพี่บิลลี่ตอนนี้เดินผ่านผม เอ้ย
นะ
อ่า
คืออะไรเซ้งเซ้งคืออะไร
อ่า
ลุงชอบตีข้างหลัง
ใช่ไหม
ใช่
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 ใช่ไหมฮะ
นี่แหละฮะซึ่งซึ่งสิ่งพวกนี้ผมว่ามันจะช่วยเสริมเรื่องแบบการแสดงให้เราได้สนิทมากขึ้นแล้วทำให้เรากล้าเล่นกล้า
ใช่ครับเพราะว่า
ใช่ครับ
ที่จะแบบ ลองอะไร
มากกว่าเดิมใช่ไหมฮะ
ใหม่ๆมากขึ้นใช่ครับ
เพราะว่าพอเราเข้าซีนต้องบอกเลยว่าผมกับพี่เขาคือรู้สึกว่าไม่ได้เกรงกันเหมือนแบบวันแรกที่เรามาเจอแล้วได้ลองนะฮะเพราะว่า
อ่า อือหือ
ใช่ใช่
แค่มองตาแล้วแค่ปรับลมหายใจให้เข้าก็สามารถแบบเล่นแล้วต่อได้เลยเหมือนที่พี่เซนบอก
อืม อืมหายหายใจยังไงหายใจยังไง
อ๋ออ๋อใช่มันมันมีเรื่องหายใจเออ
อ่าโอเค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 
หายใจลึกมาแล้ว
ฮะ
อันนี้ไม่ได้สอนนะ หายใจแบบเดียวอันนี้ไม่ได้สอน โอเค
น้องน้อง
คู่นี้ตอนแรกเบกกี้จะแบบไม่ค่อยคุยกับใครเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบน้องจะเขินเพราะว่าน้องเล็กสุดแล้วก็น้องห่างกับพี่ฟินประมาณห้าปี
ห้าปี
อืม
แล้วคือนะตอนนี้ก็เราต้องในในบทอะค่ะต้องมาเล่นเป็นเพื่อนกันที่สนิทกันจริงๆก็เลยแบบว่าพอหลังจากเวิร์กช็อปทำอะไรเอ่อแบบก็ทำให้เราแบบสนิทกันมากๆแล้วในเรื่องก็จะง่ายมากๆที่แบบว่าตอนแรกคือจะพี่ฟินคะอะไรแบบเนี้ยแบบน้องก็จะไม่ค่อยกล้าเล่นเลยตอนแรกเนาะแบบ
อืม
ใช่
อันนี้
เพราะว่ามีความเป็นพี่
ใช่ไปเอาเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือในบทอะต้องเล่นเป็นเพื่อนกันก็เลยตอนนี้ก็โฟเลย
ใช่น้องจะเกรงใจ
อยากรู้ว่าตอนนี้ตอนนี้
เรียกอะไร
เรียกอะไร
ครับ
เรียกเรียกพี่อยู่ไหม
เรียกตอนนี้
โอเค
ฟรีนฟรีนฟรีน
พี่เหรอ
ไม่ใช่
พี่เหรอ
เธอเธอเธอทำอะไรเออเธออะไรประมาณนี้
อ๋อเธอเธอโอเค
ก็เหมือนแบบว่าอยากให้น้องแบบกล้าเล่นมากขึ้นอ่ะก็เลยแบบว่าโอเคน้องเล่นเลยนะน้องไม่ต้องถือว่าแบบว่าเออถ้าไม่งั้นในบทจะแบบว่ามันจะดูออกว่าอ่าเป็นพี่น้องนะมันจะไม่ไม่เหมือนเป็นเพื่อนกันจริง
อ๋อโอเค อ่า ใช่ ใช่คือตั้งใจทำให้ character มันในนี่แหละมันรู้สึกว่าเออมันสนิทกันมากขึ้นเป็นเพื่อนกันมากขึ้นแบบว่าระดับเดียวกันมากขึ้น
ๆมันใช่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  เพราะว่าในแก๊งคือสนิทกันทุกคนใช่สนิทกันมากๆประมาณนั้น
อ่าใช่ ถามว่าเขาอยากสนิทกับคุณไหม
พูดดีๆนะเออพูดดี
เอาลุงลุงลุง
เดี๋ยวเราเรา
พูดดีๆนะพี่เหนือ
อ๋อ
สนิทสิครับพวกเราเป็นแก๊งวิศวะที่เป็น
อ๋อ โทษโทษ
ดาวเด่นของมหาวิทยาลัย เซนต์สตีเฟนของเรานี่เอง
อ่า โอเคฮะ
เก่ง
โอเคคือ
ครับผม
ถูกใช่ไหมถูก
โอเคคือดี
ไปน้องสาวผมพอดีว่ะ โอเค
เออ เดี๋ยวนะ ของหนูก็อย่างที่พี่ฟิล์มพูดก็ตอนแรกก็จะมีความแบบอ่าเป็นรุ่นพี่จะแบบไม่ค่อย
ครับ อืม
อืมอืม
กล้าเล่น แต่พอมาสักพักก็เริ่มสนิท เริ่มเล่น เริ่มเริ่มกล้าคุย แล้วก็มันก็เป็นธรรมชาติขึ้นค่ะ
อ่า
ใช่ใช่เป็นธรรมชาติเลยเป็นเป็นเหมือนเราเป็นเพื่อนกันจริงๆในในเรื่องเลย
ครับ
อืม
โอเค
ใช่ใช่ใช่
ดีดีดี
เซนคะเอ่อสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ครับ
มันมีแบบว่าความแตกต่างหรือมีจุดขายยังไงบ้าง
ครับจริงๆผมผมอยากนำเสนอในเรื่องที่สิ่งที่เราสร้างสรรค์เราอยากจะสร้างสรรค์ในเรื่องเกี่ยวกับว่าการที่เราแอบแอบรักใครสักคนเพราะเรารู้สึกว่าในช่วงชีวิตของของหลายๆคนนะครับเราจะมีในช่วงที่แบบเราแอบรักใครสักคนหนึ่งซึ่งในในซีรีส์แอบรักเนี่ยครับเราก็ใส่กิมมิคของการที่เราแอบรักไปหลายรูปแบบมากอย่างแบบว่าอาจจะเป็นแบบแอบรักแบบ เราแอบรักใครสักคนหนึ่งแต่เราแอบรักเขานะเรารักเขาแต่ต้องการเห็นเขามีความสุขแล้วเราไม่ต้องแบบได้เขาครอบครองก็ได้หรือว่าเรารักใครสักคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็รักเขาเขารักเรานะแต่เรารู้สึกเราดีไม่พอที่จะเป็นคนของเขา หรือการที่แบบเราแอบรักเพื่อนสนิทของเรา เราแอบรักพี่เราแอบรักน้องมันเป็น moment ความรักที่แบบว่าหลากหลายรูปแบบนะครับเราอยากให้ทุกคนแบบว่าผมเชื่อว่าเราเรามันจะต้องตรงกับของใครสักคนหนึ่งบ้างแหละในในส่วนของแบบการแอบรักใครสักคนหนึ่งแล้วผมก็เชื่อว่าเมื่อเราได้แอบรักแล้วเราได้ recall memory เรื่องราวเก่าๆที่เราเคยรักใครสักคนหนึ่งมันมันเป็นความรู้สึกที่มันแบบเอ้ยเราเรามีความสุขอะเออเราอยากจะคิดถึงเรื่องนั้นเราอยากจะแบบว่าอยู่กับมันไปนานๆอะไรเงี้ยครับเลยทำให้ทุกคนเนี่ยรักในทุกๆตัวละคร ครับ
อันนี้คือเรามีแผนจะ on air เมื่อไหร่เอ่ย
เราน่าจะได้ดูกันคร่าวๆนะครับผมเร็วๆนี้น่าจะประมาณต้นปีได้นะครับ
ปีต้นปีใช่
แล้วเห็นบอกว่ามีแผนว่าแบบจะไม่ได้ฉายแค่ประเทศไทยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเราอาจจะฉายกันหลากหลายประเทศเลยครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราติดตามกันเดี๋ยวจะประกาศกันมาอีกทีว่าในแต่ละประเทศเราจะ on กันที่ไหนบ้างอะไรกันยังไงบ้างครับผมแต่ว่าแน่นอนในไทยช่อง สาม เอช ดี นะครับใช่หรือว่า rerun ที่เอ่อช่อง
ครับผม
YouTube
YouTube โฟร์เค
ครับผม Idol Factory ใช่ครับ
เอช ดี เหมือนกันใช่
พอช่วงที่เราหยุดถ่ายไปเนาะมันก็ช่วงเวลาในการทำงานมันหายไป
ครับ
พอตอนเนี้ยทำให้เรากดดันไหมคะที่จะต้องเพื่อเตรียมงานให้ on air ทัน
ไม่กดดันครับเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อทางทางเอ่อทีมงานนะครับจริงๆคือผมอะประสบปัญหานี้มาเหมือนกันในเรื่องที่แล้วที่ผมมีโอกาสได้ไปแสดงผมก็เลยแบบบวก plus เวลาในการที่ถ้ามันเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นอีกเราจะแก้ไขปัญหาครับเราก็เลยบวกเวลาไปแล้วซึ่งตอนนี้ยังยังไม่กระทบถึงเวลาให้เราบวกกันฉะนั้นตอนนี้ครับทำงานสบายๆครับไปเรื่อยๆครับใช่แต่ว่าเราก็วางแผนนะครับว่าถ้าถ้าเกิดขึ้นอีกอาจจะทำยังไงเกินกว่าเดือนที่เรากำหนดว่าจะทำยังไงตอนนี้เราก็มีกำหนดการถ่ายที่แบบว่ารัดกุมขึ้นครับเราถ่ายกันแบบว่ารวดเร็วขึ้นหรือว่าในในส่วนของแบบว่าการถ่ายที่ให้แบบว่าจำนวนวันที่ติดกันขึ้นแต่ไม่ทำให้นักแสดงหนักจนเกินไปในการวางแผนนักแสดงพักด้วยนักแสดงแบบในการทำให้แบบถ่ายติดกันได้หลายๆวันอะไรเงี้ยครับใช่ทำให้เราแบบโฟงงานได้มากที่สุดประมาณนั้นครับ
น้องน้องฝากเราฝากซีรีส์เรื่องนี้
ได้ครับอ่ะน้องๆดีกว่า
น้องๆอ่ะครับเดี๋ยวน้องบิลลี่นะครับ
น้องบิลลี่
ครับผม
ฮะน้องบิลลี่เดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ฝากฝากซีรีส์นะเดี๋ยวอันนี้ให้ฝากช่องทางแล้วกันอ่าโอเคอ่า
อ่ะ อ่ะ ครับผม อ่าครับผม ครับผม
เดี๋ยวผมมาฝากใจ
เอ้ย
เอ้ยเอาเลยเหรอ
เอาหน่อยเอาหน่อยวันนี้ไม่ได้มาเป็นคู่มาเป็นขี้ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว
เอาไปครอบครัวเดียวกันครับผมก็สำหรับ พวกเรานะครับอยากจะฝาก ซีรีส์แอบหลงรักนะครับผมซึ่งเป็น ซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจกันมากๆ เพราะพวกเราเวิร์กช็อปแล้วก็ เอ่อเก็บรวบรวมรายละเอียดต่างๆ ในมุมมองการแอบรักที่ทุกคนจะต้อง เคยมีประสบการณ์บ้างแหละในครั้งหนึ่งแล้วทุกคนจะได้เห็นว่าเอ้ยคู่นี้มันเป็นการแอบรักที่แบบเราเคยได้พบเจอนะ
อืม
เราเคยผ่านมา
หรือว่าเคยได้สัมผัสผมอยากให้ทุกคนได้ ได้เรียกว่าได้ร่วมเดินทางไปกับตัวละครในการที่จะแอบหลงรักใครสักคนหนึ่งครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อ่า
ครับผมอย่างที่พี่บิลลี่บอกเลยครับว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามนะฮะเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้พวกเราทุ่มเทกันมากจริงๆแล้วก็พยายามกันแบบสุดๆเลยครับผมแล้วก็อยากจะบอกเลยว่าในเรื่องเนี่ยมีครบทุกอารมณ์เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเศร้าเสียใจหรือมีความสุขหรือว่าสมหวังต่างๆ
ครับ
เราบอกได้เลยว่าทุกคู่เนี่ยจะบอกไปในของแต่ละ way ของการแอบรักนะฮะต้องบอกเลยว่าสามารถติดตามชมกันได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
เออพรุ่งนี้ยังไงเราจะติดตามไปที่ไหนครับ
คู่นี้
ก็ติดตามได้ที่ช่องสามนะคะกดสามสิบสามนะคะ
อ่า
แล้วก็
ครับ
ใช่
rerun ที่ทางไหนคะบิกกี้
YouTube ค่ะ
โฟร์ เค เลยนะคะ
ครับผมและ
ใช่
ใช่
มีระบบโฟร์
ครับผม
เค นะฮะ
ใช่ครับ ซึ่งเราใช้เป็นกล้องระบบแบบ แปด เค เลยครับใช่หลายๆซีนคือเราถ่ายเป็น
อืม
โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ทำให้เราแบบสามารถแบบจุใจกับความสุขนี้ไปได้ตลอดเลยนะครับผม แล้วเมื่อกี้จริงๆ เมื่อกี้เราไม่ใช่แค่ช่องสามนะครับ ในช่วงที่แบบเราสดๆกันเนี่ย หลายๆคนรู้สึกว่า เอ้ย เราแบบวันนี้สัญญาณโทรศัพท์ เอ้ยสัญญาณทีวีไม่ดีเลย แต่เรามีอินเทอร์เน็ตทำยังไงดีนะครับ เรามีแอปสามพัทนะครับอ่าสามารถดูได้เหมือนกัน ใช่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ